กิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่ 3 เมื่อวานนี้เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะคะโอ้โหบรรยากาศเนี่ยครึกครื้นสนุกสนานมากเลย เพราะว่าชาวสุราษฎร์เนี่ยให้การต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปเนี่ยวันนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะพัตโตเก็บภาพเบื้องหลังมาให้ได้ชมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ฮะ
กล้อง4 CU เลยครับ ดีครับ เอาเข้าอีกนิดนึงครับ กล้อง5เปลี่ยนครับ ดีครับ เอ้าทำไมกล้องนี้มาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ไปโอ้ สวัสดีคุณผู้ชมครับผมพระตัวยังอยู่กับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครับผมที่สุราษฎร์ธานีนะครับ แน่นอนนอกจากการ on air สดๆจากรายการสดๆแล้วนะครับ ศิลปินคับคั่งเยอะมากมาตะลอนกับเราด้วย เดี๋ยวไปดูหลังเวทีกันหน่อยสิว่าใครมาบ้างและม่วนขนาดไหน อุ้ยไม่ใช่ร้อยขนาดไหนไป ไหนดูซิมีใครมาบ้างวันนี้ พี่บอยพี่เต้นพี่เจียพี่หน่อยพี่เจียพี่หน่อย ครับข่าวครบประเด็น
น้องมีปัญหาอะไรไหมน้องปรึกษาพี่ได้นะ
มาด้วยเหรอฮะ
เอาแน่นอน
พี่เจียพี่หน่อยสวัสดีครับ มีปัญหาหุ้นติดดอยพอดีเลยครับพี่
ปัญหาเดียวกับพี่เลยอะ
รอเล่นครับรอเล่น วันนี้มาในฐานะของรายการ
ครับข่าว
ครบประเด็น
ครบประเด็น
ต้องมาเป็นคู่
มาเป็นคู่มาเป็นคู่มาคนเดียวไม่ได้ไม่ครบ
นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่มาตะลอนกับเรา
ครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกที่เราเคยมา
แล้วรู้สึกประทับใจด้วยน่ารักมากคนสุราษฎร์น่ารักมากนะคะ
เนื่องจากข่าวไม่เคยมาอะไรมาแบบนี้นะครับมาครั้งแรกก็ยังไม่แน่ใจว่า คนดูก็จะเป็นยังไงแต่ว่า feedback ดีดีกว่าที่คิดเยอะมากทำให้รู้ว่าคนสุราษฎร์เป็นแฟนข่าวเนี่ยเยอะมากเลยเหมือนกัน
รอยยิ้มให้กันทุกวันทุกวันสุขสันต์ไม่ว่าใคร
โทษครับโทษครับไม่ให้ถ่ายครับเพราะว่าผมจะถ่ายครับผม
เปลี่ยนกล้องไหม
อ้าวผิดด้าน ดีเจอ้นดีเจเทมสวัสดีครับ
ครั้งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวสุราษฎร์น่ารักมากที่สำคัญผมชอบในเรื่องของรอยยิ้ม
คุณมาครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตของคุณที่มาตะลอนกับเรา
ใช่ครับผม
เป็นไงคุณตั้งใจว่าจะมายังไงตอนแรก
คือตอนแรกกะจะเดินมาจากกรุงเทพ
แต่แล้วทำไม่ได้เพราะว่า
มันไกลไป
ไม่มีใครทำได้หรอกครับ เมื่อกี้มีการร้องเพลงด้วย
นี่
ทำไมอยู่ดีๆมาร้องวันนี้
วันนี้ฮะรู้สึกว่าอารมณ์ดี อารมณ์ดีบรรยากาศดีทุกอย่างมันดีไปหมดจนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องร้องเพลงแล้วว่า
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า กรุณา ฟังฉันให้จบจบจบ หล่อหล่อเปียวมีผมคนเดียวลูกหล่อจริงเนี่ย เมื่อวานนั้นรถตากแดด เมื่อวานนั้นรถตากแดดสาวสาวมองแป พี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย หนุ่มหล่อ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
มาร่วมงานกันในการตะลอนครั้งนี้มันเป็นทวีคูณเลยเป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้คนมันเยอะคนเยอะด้วยแล้วคือเขาให้กำลังใจในการเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือทำให้เราแบบ ยิ่งอยากร้องอ่ะไม่อยากหยุดอ่ะ
ไปด้วยกัน Entertain Nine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  Entertain ในวันที่ฉันรักเธอ
แคนกล่อมเสียงส่งตุ้ง ตุ้งและแตรลุงตง
เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้อละอ่อนอีแล้วอ้อ
หนึ่งคู่ที่ทุ่มเทสร้างทุกครั้งที่มากับเราครับพี่กัมพีรัชโน Thank you สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าคู่นี้กล้ามากนะครับคนอีสานมาร้องถึงภาคใต้เลยเหรอครับ
คนตายคนตาย
เอาคนใต้คนใต้
คนตาย
คนใต้อย่างไร
คนนครคนนคร
คนแขวน คนนครศรีธรรมราช
นครราชสีมา
คนละภาคครับพี่ชาวใต้สนุกไหมรวยอย่างแรงไหม
แฟนๆชาวสุราษฎร์ธานีนี่น่ารักมากเลย
ครับ
นี่จะชวนไปกินข้าวตอนเย็นอีกนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาอยู่
ครับ อันนี้จะเป็นอีสานผสมใต้นะฮะสำเนียง
ครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะน่ารักจริงๆนะครับอยากจะกลับมาอีกที่สุราษฎร์ธานี
เปลี่ยนชุดในรถเลย
แฟนคลับห่วงเป็นห่วงเป็นใยเลยเอาสตอมาให้เผื่อหิว
อย่าลืมน้ำพริกกุ้งเสียบด้วยนะคะ
มาฟรีไม่พอ
วันนี้เรามีเพลงมาฝาก
แดนเซอร์หางเครื่องเครื่องดนตรีเอามาเองหมดเลย
ครับ ก็นี่ขายรถไปคันหนึ่งเอาแดนเซอร์มาเนี่ยพัดต่อ
ไปสับอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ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  โอ้โห สุดยอดสุดยอดสวัสดีครับผมโอ้โหนี่มาจากไหนกันครับเนี่ย งานวัด festival มาเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่แหละคือสีสันหนึ่งสีสันที่หลายคนชอบมาก ว่าแต่ว่าวันนี้มาเต็มมากเลยนะครับพี่แหวนครับ
มากันเต็มเต็มเหนียวเต็มเหนียวเลยอ่ะ
น้องอายุ30 30ทำไมยังสูงแทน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 แบบแต่มาเปิงเติงตา มาถึงอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าเบื่อมากเลยครับมาทีไรก็ งานพังคนคิดถล่มทลาย นี่จะทำหน้าให้ดูพี่อีกแล้วฮะสวัสดีครับผม คุณไม่ต้องเก๊กแล้ว
โอ้ยมันไม่ใช่มาดของเราครับมาดของเราแล้วว่าสวัสดีครับก็วันนี้ก็มีทั้งไปแจกของไปเล่นเกมกับแฟนคลับแล้วก็มีไปเต้นแข่งกับพี่แดนเซอร์ครับ
มีเพลงลูกทุ่งป่ะเมื่อกี้
เพลงลูกทุ่ง
ไหนเงินฮะคุณลองโชว์สเต็ปคุณหน่อยดีกว่า
จริงๆผมก็เต้นไม่ค่อยเป็นนะครับ เฮ้ยเต้นไม่เป็นที่ไหนลืม
เต้นไม่เป็นนะลืมไป พอได้พูดคุยกับชาวใต้นายได้พูดคุยไปเล่นเวทีบนเกมบนเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยผลตอบรับเป็นยังไงครับ
ครับ ก็รู้สึกก็สนุกครับผมมาก็เป็นเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกับ สุราษฎร์ธานีครับผมก็น่ารักครับ
ด้วยกัน Entertain ใน Entertain มีเรามียังมีหนทางทางหนึ่งความบันเทิงเรื่องราวที่มีหาฟังทางที่เราจะเดินก้าวไปด้วยกัน
ก่อนอื่นเลยครับผมจะส่งค่าเสียหายตามพวกคุณไป แฟนคลับพวกคุณเนี่ยถล่มทลายมาก
โอ้ยดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะว่างานนี้เป็นงานแบบเปิดตัวโชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกนะครับ ก็คนมาเยอะมากกำลังใจเยอะมากก็ดีใจสุดๆเลยครับ
ทำยังไงต้องขอบคุณคนทุกคนที่มาด้วยนะครับ
พูดเป็นภาษาใต้ด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ครับ พูดว่าร่อยมากเลย แปลว่าอร่อยมาก
ได้เป็น คนสำคัญที่ไม่สำคัญ จะมารักกันทำไม
เธอตรงนี้ รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญ ใจเดินมาให้เจอ
สนุกครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาตลอดออนแอร์เลย แต่ได้ยินว่าเขามีมาถึงครั้งที่ 3 แล้ว ยังไงเราก็หวังว่ามีครั้งต่อไปจะมีเรา อยากมานี่มีอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ ก็คือจริงๆเรา flight เราจะออกตั้งแต่9โมง เราก็มารอตั้งแต่8โมง แต่ว่า delay ไปจนถึงบ่าย2ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยจะมาทันหรือเปล่า แต่ว่าโชคดีที่พี่ๆที่ตลอดออนแอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มาก็สลับคิวให้ขึ้นทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดแมนมาก เดี๋ยวเราไปเตะบอลกัน คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าร้อยยังแรงนะครับผมกับการตลอดออนแอร์ที่สุราษฎร์ธานีครับความสนุกเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับที่จังหวัดต่อไประยองบอกเลยตลอดให้ครบทุกภาคในประเทศไทย แล้วเจอกันรับรองว่าศิลปินเพียบความสนุกล้นจอแน่ๆครบครับจอชัวร์ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับกิจกรรมตลอดออนแอร์ของเรายังมีครั้งที่ 4 นะฮะชาวจังหวัดระยองเตรียมตัวให้พร้อมรับสนุกเตรียมรับความสนุกความมันจากเราได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลาไปด้วยเสียงเพลงเพราะๆจากหนุ่มต้นธนสิทธิ์ค่ะ กับเพลงไม่รู้สึกนะคะ ที่มาร่วมร้องในกิจกรรมตลอดออนแอร์เมื่อวานนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่ เขาที่ตัวฉันคงแพ้ถ้ามารักเธอ คืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น โอ้ ต่อให้เราสุดหัวใจ เท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก